ตับตับเออตับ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 
ไปเที่ยวกันไหม อยากไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตับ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  ตับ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 เออ
ตับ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 เออตับตับตับเออตับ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 เออ ยังไงหกเอ้ย
ไม่ทานไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับหมูนั้นจะติดใจไม่ต้องเป็นห่วง
ทำไม
ที่มือพี่ชายไม่ตามกระแสรับรองอร่อยแน่ๆรับรองอร่อยแน่ๆขนาดตุ๊กแกยังต้องกินตับอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีโทษแต่โปรดรับทานกินได้ทุกวี่ทุกวัน
ก็ให้กินกันตับ
ปากจะไป
คนอื่นก็กินก็ให้ ไปกินได้
คนเดียว
อะไรที่เว้ย จะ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 ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไป เดี๋ยวพี่ก็ไป
กินตับอ้าว
ไปกินตับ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 เอ้ยโอเคครับขอบคุณ